Okay, let's go.
เอาไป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 
อ่ะคุณ
ครับ
ณนนท์คุณมาร่วมงานเลโก้กับ Formula One เป็นไงบ้าง
ครับ
คอลเลคชันนี้ถูกใจเลยไหม
เรียกว่าเป็น ช่วงหลังๆนี้แล้วกันช่วงหลังๆเนี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างมีความผูกพันกับ Formula One เยอะเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำด้วยกันเนี่ยคือเขาดู
เออ
Formula One แล้วเขาก็เริ่มแบบ เนี่ยณนนท์มันต้องอย่างนี้มันดูที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบการแข่งมันสนุกอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้
เออ เออ
มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการ collab ของเลโก้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนเลโก้ก็ต้องควรค่ากับการสะสมจริง
แสดงว่าเราโดนป้ายยาเรื่องความเร็วเรื่อง Formula One มาแล้ว
ๆใช่แต่ก็ขับรถไม่เร็วอยู่ดีนะก็เป็นคนกลัวอยู่ดี
เออ
เป็นคนกลัวอยู่ดี
แสดงว่าความเร็วกับณนนท์ตรงข้ามกันอยู่แล้ว
ผมเน้นชิวๆถ้าผมขับรถก็คือขับรถฟังเพลง
เออ
นะฮะฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคขับมองฟ้ามองนกอะไรอย่างเงี้ยไป
เออ ไม่เหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อกี้เหรอ
ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าเราต้องเป็นนักแข่งจริงๆอะเราก็ต้องแบบว่า
เออ เออ เออ
เราก็ต้องแต่ว่าถ้าเราเป็นนักแข่งเราต้องไม่กลัวความเร็วไง
เออ
แต่เราไม่ได้เป็นไง
เออ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นไง
เออ
เราก็ต้องไม่จำเป็นต้องกลัวความเร็วเพราะเราไม่ขับเร็ว
ใช่ ได้
เออ
อ่ะกับทำเลโก้ล่ะเคยต่อตัวเลโก้ที่เป็นรถ
ครับ
Formula บ้างไหม
เลโก้ส่วนใหญ่ผมจะไปก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคอลเลกชันหลายๆอันที่มีมาเวลมีดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มี ไททานิกมีเรียกว่าเป็นของแบบพวก สิ่ง โทษนะฮะโทษไทยรัฐด้วยนะครับ แบบสิ่งประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าพวก
เออ
architect อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะเป็นสายนั้นซะมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอได้ร่วมงานเนี้ยแล้วเหมือนช่วงเนี้ยเราได้ยินคำว่า Formula One บ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องเริ่มศึกษาอย่างจริงจังละ
อ่า
เอ อ
ใช่เราก็คิดว่าน่าจะ โดนสักอันสองอัน
เออจนได้มาร่วมงานกับเขาเนาะ
ใช่ครับ
อาฝากคอลเลคชันนี้กับเลโก้
ครับก็ใครที่เป็นแฟนทั้งเลโก้แล้วก็ Formula One นะครับก็อย่าลืมนะครับควรมีไว้ในครอบครองนะครับของมันต้องมีจริงๆครับ
อ่ะมาถึงลุคนี้ค่ะ
เออลูกวัน
ครับ
ถูกใจ
นี้สีเออ
ถูกใจสุด
ไปเห็นอะไรมาทำไมเราได้แรงบันดาลใจ
ไม่คือเราก็ ช่วงวันสองวันก่อนหน้านี้เรามีงานที่นี่พอดีเป็นพารากอนแฟชั่น World Trend อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่าก็เหมือนกับได้มีการคุยกับทางคุณก้องไฮซาลอนว่าแบบว่า เหมือนคุณก้องเขาแบบว่าไปตัดผมกับเขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ ลองถามดูว่าแบบอยากทำอะไรใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานมันแบบคือเรายังไม่ได้มีโปรเจกต์ยาวๆใหญ่ๆที่แบบว่ามันต้องแบบ keep ทรงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เราค่อนข้างฟรีก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นลองทำสีผมได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าทำการบ้านมาให้ว่าควรสีไหนตัดทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็เกิดเป็นลุคนี้ขึ้นมาครับซึ่งเพื่องาน วันนั้นโดยเฉพาะเลย
หรอแล้วพอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว
อ่ะ
กลับแล้วคือมาย้อมกลับย้อม
ใช่
ย้ำกับ
สีกลับ
ใช่เดี๋ยวย้อมสีกลับแล้ว
นี่กี่วันแล้วเนี่ย
2-3 วัน
<laughs>
3 วัน 3 วันประมาณ3 วัน
มันกล้าวใจมัน
3 วัน
ตอนได้สีนี้แล้ว
ถูกใจนะคะสีเนี้ยมันกล้าวใจมันถูกใจ
อะไรนะครับ มันก็แปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสีผมขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยคือตอน Jungle ที่ทำสีผมมันก็จะมีความแบบคล้ายๆสีเดิมแต่สีอ่อนลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอมันไปขั้นเนี้ย ก็ สนุกดีเหมือนกันใช่
มัน
คุณรอบข้างว่าไงบ้างการ
ไม่เคยฟอกไม่เคย
อะไรนะ
เห็นทรงลุคนี้แล้วคนรอบข้างว่าไงบ้าง
ไม่ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าไอตอนเราเดินไปห้องแต่งหน้า
เออ
เราก็ใส่ beanie เลยเราใส่ beanie เลยแล้วแบบไม่ให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเปิดทุกคนก็แบบฮะ
น้องนนท์เหรอ
ทำตอนไหนไปทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้ว feedback จากแฟนๆล่ะคะ
ก็คือ ประสบ
feedback จากแฟนๆล่ะคะแบบว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ เขา ก็ชอบกันนะครับเขาก็ชอบกันหรืออาจจะมีไม่ชอบบ้างแต่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วเราถูกใจเราไหมเพราะว่ามัน complete look ออกมาแล้ว
มันดีนะแปลกตาดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็หลังๆก็เราก็สนุกกับอะไรอย่างนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบการแต่งตัวการหา inspire ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบว่าก็ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าอันไหนไม่เข้า ก็เปลี่ยน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำอีก
คนก็เลยนึกว่าเอ้ยลุคนี้จะมากับเพลงใหม่อะไรอย่างนี้
เออใช่
อ๋อเพลงใหม่ไม่ใช่ลุคนี้แน่นอนครับ
เออเออคิดว่าลุคนี้มาทำเพราะเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพลงใหม่
เออ
อีกลุคนึงอีกครับ
อ่า
หรอ
ใช่
มันจะ
จะ
ว้าวกว่านี้หรือว่ายังไง
จะ
ก็ไม่กล้าบอกว่าจะวางขึ้นอีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปยื่นใบ
เออ
อ๋อ
ต้องไปยื่นคำขออนุญาตจากห้องหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับว่ารอบเนี้ยที่มันผ่านอนุมัติเนี่ยเพราะ
เออ
อ่า
ว่า เราบอกว่าเราจะย้อนกลับ
อ๋อ
อ่า
แป๊บเดียวไม่นานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือช่วงอาทิตย์หน้าเราก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าอาจจะใช้ชีวิตด้วย
อ่า
ผมสีนี้ไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็พอกลับมาทำงานต่อก็ย้อมกลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ งั้นงานเพลงมายังไงฮะณนนท์
อะไรนะครับ
งานเพลงยังไงจะคิวจะมาตอนไหนอะไรยังไงสำหรับปีนี้
ยังไม่อยากกล้าฟันธงเลยครับเพราะว่าคือเหมือนกับว่าบั้มต่อไปที่เรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คือบั้มแรกมันเด็กประมาณนึงหมายถึงว่าในแง่การหาตัวตนของแบบ character ศิลปินหรือว่าแนวที่ตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยพอได้แนวทางชัดขึ้นอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากทำให้บั้มต่อไปมันมีความโตขึ้นมีความจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามเพราะว่ามันก็ค่อยๆ develop ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารออีกนิดนึง
อีกรออีก
อีกนานไหม
เหมือนรอ Scarlet อะครับ
อ๋อ
เออเออกำลังจะถามพอดีแหละระหว่างงานเพลงกับ
เหมือนรอ Scarlet
Scarlet เดี๋ยวจะมาก่อนกัน
ผมว่าพอๆกัน
โอ้โห
<laughs> ผมว่าพอๆกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็เรียกว่าเตรียมตัวเพื่อ
เออ
Scarlet
อืม
ทำไมมันถึงนานจังเลยคะ
อะไรนะครับ
ทำไมมันถึงนานจังเลย
คือด้วยเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่สุดของค่ายด้วยมาด้วยนักแสดงที่มันเยอะมากๆคิวที่จัดสรรค่อนข้างยากซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องไป
ต่าง
บางคน Friend of House ของแบรนด์
เอ
เออ
นู้น Friend of แบรนด์
อ
เ
นี้
เออ
ออ
fashion week ก็เพิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วทางค่ายก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดด้วยรายละเอียด
อันนี้มันอะไรเงี้ย
คือได้ยินมาว่าแบบการดีไซน์ชุดเปลี่ยนไปหลายรอบมากบทแก้ไปหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากให้มันดีที่สุดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใน
แสดงว่าก็ต้อง detail เยอะ
ใช่เราก็detail เยอะส่วนเรา part เราก็เข้าฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างเขาฟิตเนสอย่างเดียวฟิตหุ่นอย่างเดียว
ใช่เพราะบทมันมีความเป็นอะเป็นองค์ชายเป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง need นิดนึงสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งเราก็เห็นสมควรว่าจำเป็นที่เราต้องทำสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องฝึกอย่างอื่นอีกไหมนอกจากว่าเออกับเตรียมร่างกายแล้วอย่างมีก็ต้องไปฝึกขี่ม้าอะไรเงี้ย
อันนี้ก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ที่เห็นเห็นกันก็จะมีฝึกขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีแบบอ่ะคิวบงคิวบูก็
เอา
อ่าต้อง
ต้องเรียนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ร่างกายมันต้องพร้อมอะเนาะ
ใช่ร่างกายมันต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไงอย่างน้อยมันก็ต้องมีซีนถอดโชว์ถอดเสื้อโชว์อยู่แล้ว
อันนั้นไม่รู้ อันนั้นไม่รู้
เออ
อันนั้นเราติดตามกันเราเอง
แต่คุณก็ต้องพร้อมมะ
อะไรนะ
แต่คุณต้องพร้อมมะ
ไม่ผมก็ต้องเป็นทหารอยู่แล้วไง
เออ
ใช่มัน
เออ
มันก็ต้อง
ก็ต้องแบบ
บึกบึน
พร้อมไง
มันก็ต้องร่างกายพร้อมที่จะเป็นทหารจริงๆ
เอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
า
ใช่
เออตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยความพร้อม
อดออนานแค่ไหน
อะไรนะครับ
การเป็นทหารมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เออประมาณ 30%ค่อยๆไป
ก็ไป
ค่อยๆไป เพราะไม่งั้นมันจะอาจจะไปเร็ว
เออ
เออ
แต่มันเด้งกลับเร็วเหมือนกัน
เอ
อ๋อก็
ค่อยๆไปแบบอย่างมีคุณภาพ
อไปไปไป
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ให้มันแบบว่าระยะยาว
เออแต่ปีนี้จะได้ดูกันไหม Scarlet
ปีนี้ไม่ได้ดูแน่นอนครับผมพูดไว้เลย
ฟันธงเลยเหรอ
จะมาต้องเลยเหรอ
ฟันธงเลย ไม่เพราะว่ายังไงอะคือโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ยาวอยู่แล้วแล้วหมายถึงว่า detail แต่ละซีนนะมันค่อนข้างใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยนักแสดงที่มันค่อนข้างเยอะซีนหนึ่งที่แบบ มีเข้ากันพร้อมทุกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลา process ค่อนข้างนานเลยครับซึ่ง ยังไงผมว่า ส่วนตัวผมอะถ้าเรียนนิเทศมาประเมินไปแล้วน่าจะเกิน8แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่
8 เดือนยังต่ำ
น่าจะเป็นประมาณนั้น
นะโอเค
โอเค
ใช่แต่ไม่รู้นะไม่ต้องมาเชื่อผมนะ
รอนะ
ไม่ต้องมาเชื่อผมนะ
เอ้า
ผมแค่ประเมินของผมเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค ขอบคุณมี
ใช่ก็ฝากติดตามครับฝากติดตามครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะนนท์
ณนนท์กล้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ
แต่นั้นพูดถูกสุดแล้วล่ะ
เอ็นเด
จริงๆเป็นเรียนนิเทศมาก็จะรู้ได้
แต่ณนนท์ชอบหลุดไง
อะไรนะ
แต่ณนนท์ชอบหลุดไง
มันจะไปทางได้ยังไง
ไม่รอด
ชอบหลุดไง
ไม่เคยหลุด
ไม่ได้สรุปคือเรื่องเอานั่นมันงานลูกหนึ่งสองสาม ได้ละไปทางนู้นได้เลย
ผมหลุดก็คือตั้งใจหลุด
เออ
น้องนนท์คะกล้องนี้นะ